สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง ปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มีสามห้าสอง ย้อนไปอีกงวดงวดที่ออกสามศูนย์เก้า แนวทางของอาจารย์ก็มาครบสามตัวเลยนะครับ ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ คำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับเลขติดบนแอดนาคิโน งวดใหม่ได้ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับสิบหกมิถุนาหกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอด Jnet นะครับ เป็นสูตรคำนวณเด่นบนสี่สูตรทุกท่านได้ตัวเด่นตัวเดียวก็คือเลขเก้านะครับ ชนเด่นสี่สูตรได้เลขเก้า ก็มาลุ้นกันนะครับเก้าจะมาไหม ยังอยู่กันที่แนวทางของแอด Jnet นะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนสี่สูตรนะครับ สี่สูตรของอาจารย์คำนวณได้ตัวเดียวกันนะครับก็คือเลขสี่ทุกท่าน ตามนี้นะครับชนเด่นเลขสี่ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนรสนเลขเด่นสองตัว แอดเจคำนวณได้สองกับสามนะครับสองกับสาม มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้ของแอสตาง งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางทุกท่านหลุดไปนะครับแอสตางคำนวณได้หกกับเก้า หวยออกสามห้าสอง ย้อนไปอีกงวดมีเลขศูนย์นะครับที่เข้าหลักสิบนะครับงวดที่ออกสามศูนย์เก้า สองงวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ของแอสตางก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เด่นบนสองตัวคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งทุกท่านงวดใหม่ ตามนี้นะครับได้ศูนย์กับหนึ่ง วันที่ก็อยู่บนสุดครับ สิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้นะครับ สูตรคำนวณของแอดหนุ่มขอนแก่นหรือว่านขกน้องเฟ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้เจ็ดกับหก หลุดไปทุกท่าน หวยออกสามห้าสองสองศูนย์ ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับเข้าสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้สี่กับศูนย์นะครับสี่กับศูนย์ ตามนี้ครับเป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นวิกสังกะสีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย ตัวชนเด่นหลุดไปนะครับตัวชนเด่นก็คือเลขแปดนะครับ ส่วนแนวทางของอาจารย์ที่เข้า ก็จะมีของแอดเสี่ยวพเนจรนะครับคำนวณได้ห้ากับแปดนะครับ ห้าไปบน อีกท่านหนึ่งก็คือของแอดโสดอันธพาลนะครับคำนวณได้สามกับแปดครับ สามก็ไปเข้าหลักร้อย ตามนี้นะครับทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ แอดเซียวพเนจรคำนวณได้สองกับสาม แอดโสดอันธพาลคำนวณได้หกกับเจ็ด พ่อใหญ่คำแสง คำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับแล้วก็แอดสุชาดาคำนวณได้หนึ่งกับสอง ส่วนเด่นสองตัวนะครับงวดนี้ก็คือสองกับเจ็ดครับ แนวทางเด่นวิกสังกะสี มาต่อกันที่แนวทางสิบล่างเลขเด่นสองตัวของแอตตานะครับ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปด วันที่ก็สิบหกมิถุนายน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับเลขเด่นสามตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ห้าแปดเก้าทุกท่านห้าแปดเก้า แนวทางของแอตตาพาโชค ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลขนมไทยนะครับด้านล่างชุดเดียว ของแอดชายกูลนะครับหรือว่าแอดคนชายแดน ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งนะครับส่วนตัวรองได้หนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชุดขนมไทยด้านล่าง ชุดเดียวนะครับของแอดชายกูล มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มบรบือนะครับข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด หกชุดทุกท่าน ก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ กันได้หมดทุกท่านถ้าชอบสูตรคำนวณชอบตัวเลขของอาจารย์ วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับสิบหกมิยอหกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดฟังฟางเข้าฟาง งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับใบด้านบนตรงกลาง สำหรับงวดใหม่นะครับก็คือใบฝั่งทางขวามือ ใบนี้นะครับสิบหกมิถุนาหกแปด ทางเดินเลขห้างวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบดูสถิติ ก็แคปหน้าจอใบนี้ไป สำหรับงวดใหม่นะครับตัวเด่นคำนวณได้สี่ตัวเดียว สองตัวมีสี่สอง สี่สาม สี่แปดนะครับ แล้วก็ชุดเน้นที่ชอบก็คือสี่ห้ากับสี่หก แนวทางสามตัวคำนวณได้ แปดสี่ห้าชุดเดียวครับ แนวทางของแอดฟังฟังเข้าฟังทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของพี่ควายคนโก้ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้สาม มาอยู่นะครับไปหลักร้อยทุกท่าน แต่ว่าชุดสองตัวสามตัวของอาจารย์นี้หลุดไปนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน สิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียว แล้วก็สามตัวอยู่ด้านบนสุดนะครับได้สี่เจ็ดสามชุดเดียวครับสี่เจ็ดสาม สองตัวก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็สามสี่ ชุดเดียวที่ชอบก็คือเจ็ดหกนะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของพี่ควายคนโก้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามนี้ แล้วก็จะมีชุดเน้นวงกลมสีแดงมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับได้เรียงดูเอาทุกท่านใครชอบใครตามอยู่ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับข้อมูลด้านบนของอาจารย์ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์คำนวณได้ แปดชุดนะครับแถวละสี่ สองแถว แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ มาต่อกันที่แนวทางแต้มสามตัวด้านบนนะครับของแอดรัชนกมีโชค สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ แอดรัชนกคำนวณได้แต้มสามทุกท่านได้แต้มสาม สูตรนี้งวดก่อนแอดรัชนกคำนวณได้แต้มศูนย์นะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางแต้มสามตัวด้านบน ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางคู่มือเสี่ยงโชคนะครับแบ่งปันโดยแอดฝน ขออนุญาตส่งต่อแบ่งปันผู้ชมนะครับ เป็นของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมทุกท่านสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ เลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้สามเก้าสี่นะครับข้างล่างได้ศูนย์หนึ่งหกครับ สามเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งหก แนวทางคู่มือเสี่ยงโชค แล้วก็ของวันที่สิบหกมิถุนายนอยู่ด้านบนนะครับลงไปแล้วก่อนหน้านั้น ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ